เอาจริงๆ One Piece เวอร์ชันคนแสดงเวอร์ชันนี้เนี่ยมีหลายๆเรื่องนะครับที่ผมรู้สึกประทับใจอย่างมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหหลายๆฉากเนี่ยเราดูแล้วน้ำตามันก็ไหลลงไปด้วยนะฮะแต่ว่าในบางฉากบางช่วงเนี่ยมันก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันขัดใจเล็กๆน้อยๆหลายๆสิ่งที่เขาตัดออกไปหลายๆสิ่งที่มันควรจะมีแต่ว่ามันเป็นตัวละครสำคัญนะมันกลับไม่มีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าหลายๆคนที่ดูแล้วน่าจะรู้สึกแบบเดียวกันนะครับ Film Force Review แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่า One Piece เวอร์ชันคนแสดงให้เราได้เห็นก็คือว่าเขามีการทำการบ้านออกมาดีมากๆเลยนะครับจากการที่เขาโปรโมทไว้เลยว่าอาจารย์เออิจิโรโอดะเนี่ยเขาเป็นคนที่คอยควบคุมดูแลทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่เรื่องของการ cast นักแสดงหรือว่าควบคุมตั้งแต่เรื่องของพล็อตเรื่องหรือว่าแม้แต่จะเป็นบทต่างๆที่ทางทีมงานที่ใช้ในการสร้าง One Piece เวอร์ชันคนแสดงออกมาเนี่ยอาจารย์เออิจิโรโอดะควบคุมทุกขั้นตอนนะครับเพราะงั้นไว้ใจได้ว่าตัวของผู้สร้างเองเนี่ยไม่ต้องการให้ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานที่โดนด่าแน่นอนนะครับ สำหรับ One Piece เวอร์ชันคนแสดงนี้นะฮะมีหลากหลายแง่มุมที่ผมได้มองเห็นเลยนะครับเรื่องหนึ่งเลยก็คือว่านี่คือการดัดแปลงจากเวอร์ชั่นมังงะหรือก็คือเวอร์ชันการ์ตูนเนี่ยออกมาเป็น ฉบับของซีรีส์คนแสดงได้ดีต่อใจมากๆเลยนะครับมีการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับมีชั้นเชิงในการลำดับเรื่องที่น่าสนใจไม่น่าเบื่อนะครับจากปกติแล้วเนี่ยถ้าใครได้อ่าน One Piece มาก่อนเนาะจะรู้เลยว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องของมังกี้ดีลูฟี่ในตอนเด็กนะครับจากนั้นค่อยมาเป็นตอนโตยาวๆกันเลยทีเดียวแต่ว่าในเวอร์ชั่นคนแสดงนี้เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องครับให้น้ำหนักมาที่ตัวของกลุ่มหมวกฟางให้น้ำหนักมาที่ตัวของนักแสดงตอนโตครับจากนั้นมีการเล่าย้อนเป็น flashback ไปบ้างบางช่วงที่มีการตั้งคำถามถึงว่าทำไมเหตุการณ์แบบนั้นจึงเกิดขึ้นมา ทำไมตัวละครตัวนี้ถึงตั้งใจไปในทิศทางนั้นนี่คือสิ่งที่ One Piece เวอร์ชันคนแสดงนำเสนอออกมาใน ในขั้นตอนการลำดับเนื้อเรื่องลำดับขั้นตอนในขั้นตอนการตัดต่อของเขานั่นแหละครับให้คนที่รู้สึกว่าคุ้นชินกับ One Piece เนี่ย เราได้เห็นมุมมองที่มันแปลกใหม่นะครับที่ตัวของอาจารย์เอจิโรโอดะอาจจะไม่ได้เล่าไว้ในหนังสือการ์ตูนมันก็มีบางช่วงนะครับที่สามารถเติมเต็มเนื้อเรื่องที่ในการ์ตูนไม่ได้บอกเอาไว้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราสามารถสนุกกับการผจญภัยของกลุ่มหมวกฟางได้อย่างเต็มที่เลยนะถึงแม้ว่าเราจะคุ้นชินกับการผจญภัยของกลุ่มหมวกฟางอยู่แล้วหลายๆตัวละครที่มีการนำเสนอออกมาผมรู้สึกนะฮะว่าเขาใส่ใจใน ทุกๆรายละเอียด มีการตีความตัวละครนั้นๆออกมาใหม่อีกรูปแบบหนึ่งไม่ใช่ให้ตัวละครนั้นเป็นตัวละครที่มีมิติเพียงแค่ไม่กี่มิติในช่วงแรกๆนะฮะ อย่างที่คนรู้ๆกันเนาะ ถ้าคุณไปอ่านวันพีซช่วงแรก ช่วงทะเลอีสต์บลูเนี่ย ก่อนที่จะเข้าสู่แกรนด์ไลน์เนี่ย ตัวละครจะไม่ค่อยมีมิติ เพราะว่าเรายังไม่ได้ผูกพันกับตัวละครนั้นมากพอ แต่ว่าในเวอร์ชั่นคนแสดงเนี่ย เขาสามารถทำให้เรารู้สึกว่าเราผูกพันกับตัวละครนั้นมากพอถึงขั้นที่เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับตัวละครนั้นๆในแบบที่เราไม่เคยเห็นในการ์ตูน แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นทิศทางที่ดีนะครับ ที่ทำให้ตัวละครเวอร์ชั่นคนแสดงแบบนี้เนี่ยได้มีชีวิตชีวาขึ้นมาบนโลกแห่งความเป็นจริงแบบนี้ได้นะครับ เรื่องหนึ่งที่ผมเห็นเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่า One Piece เวอร์ชันคนแสดงเนี่ยมันน่าประทับใจก็คือว่าการตีความในรูปแบบใหม่ของแต่ละนักแสดงเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของพระเอกเรา Iñaki Godoy ที่แสดงเป็นมังกี้ดีลูฟี่เนี่ย มันมีความเป็นตัวการ์ตูนอยู่มาก มีความเป็นมังกี้ดีลูฟี่อยู่เยอะพอสมควร แล้วก็ผมว่ายังนึกไม่ออกเหมือนกันนะ ผมยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าเราจะหาใครมารับบทเป็นมังกี้ดีลูฟี่ได้ดีไปกว่านี้ ตัวละครอื่นๆที่เป็นกลุ่มหมวกฟางเองก็มีความน่าสนใจในวิธีการนำเสนอของแต่ละตัวละครนะครับ ไม่ได้เห็นแค่ด้านตอนโต ไม่ได้เห็นแค่ด้านความแข็งแกร่ง ไม่ได้เห็นแค่ว่ากลุ่มหมวกฟางกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่อยู่ๆมันเก่งขึ้นมาเลย เราเห็นนะฮะว่าทั้งกลุ่มเนี่ยเขามีมีวิวัฒนาการการเติบโตของตัวละครตามระยะเวลาที่เนื้อเรื่องมันเล่านะครับ เราได้เห็นเราได้ผูกพันกับมันไปเรื่อยๆนะฮะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีบางส่วนที่พอปรับมาเป็นเวอร์ชั่นคนแสดงเนี่ยมันจำเป็นนะครับ ต้องบอกว่ามันจำเป็นต้องตัดออกแหละ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วก็เนื้อเรื่องมันก็จะยืดออกไปอีก ยืดออกไปค่อนข้างเยอะเลย อาจจะตอนหรือสองตอนก็ว่าได้นะฮะ พอยืดมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวของซีรีส์มันมันน่าเบื่อก็เกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่บางเรื่องเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันตัดออกไปเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญนะ มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่อนาคตเนี่ยมันจะส่งผลอย่างมากเลย ในจักรวาลของ One Piece อย่างเงี้ย พอเขาตัดออกไปแล้วก็อาจจะรู้สึกว่า แปลกๆหน่อยนึง แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าแปลกมากมายอะไรนะครับ โดยส่วนตัวแล้วถ้าจะให้แนะนำแล้วก็นี่คือหนึ่งในซีรีส์คนแสดงที่ดัดแปลงมาจากมังงะชื่อดังมาจากอนิเมะชื่อดัง มาจากการ์ตูนชื่อดังที่หลายๆคนรู้จักนะครับ เป็นหนึ่งซีรีส์ที่คุณควรดูสักครั้งก่อนตายจริงๆ ถ้าถามว่าคนใหม่มาดูได้ไหม นี่คือซีรีส์ที่ทำออกมาให้คนใหม่ได้ดูครับ แล้วก็เป็นการสนองความต้องการสนองนีดให้กับแฟนๆการ์ตูนที่เคยอ่านมาแล้วที่เคยผ่านช่วงเวลานี้มาแล้ว ที่เคยได้ผจญภัยร่วมกันมากับกลุ่มหมวกฟางมาแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะ น้องๆเยาวชนที่เพิ่งมาติดตาม One Piece ในช่วงที่เขา time skip สองปีมาแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เราไม่ค่อยได้เห็นว่าที่มาที่ไปของตัวละครเป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะกลับไปอ่าน One Piece เล่มแรกอีกครั้งหนึ่ง เห็นว่าทางสำนักพิมพ์ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยฮะเขามีการทำเป็นเซตขึ้นมาแล้วก็ลดราคาพิเศษเลย โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าผมมีแล้วผมไม่ไม่ต้องไปซื้อซ้ำอีกรอบหรอก ยังไงก็จะกลับไปอ่านเล่มแรกใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า One Piece ก็เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ผมมักจะหยิบนำมาอ่านหลายๆรอบนะฮะ โดยที่เราก็ไม่รู้สึกเบื่อนะ แล้วก็หลายๆฉากที่มันรู้สึกว่ามันเป็นฉากเรียกน้ำตาเนี่ย ตัวซีรีส์คนแสดงก็สามารถขยี้ตรงนั้นได้ดีจริงๆ สำหรับใครที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะดูหรือไม่ดูดีเนี่ย ผมว่านี่คือหนึ่งเรื่องครับที่ควรดูก่อนตายจริงๆนะฮะ สำหรับ One Piece เวอร์ชันคนแสดงเรื่องนี้นะครับ ทาง Film Force Review ของเราให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดหก คะแนนครับ เก้าจุดหก คะแนนนี้ในด้านเนื้อเรื่องนะครับ เรียกว่าเป็นความสดใหม่อย่างมากนะครับ นี่คือการนำเอาการ์ตูนมาดัดแปลงเป็นเวอร์ชันคนแสดงได้อย่างเหมาะสมได้อย่างดีงาม โดยที่ไม่ขัดใจแฟนๆการ์ตูนยุคเก่า หรือว่าจะเป็นคนที่ไม่รู้จัก One Piece เองก็สามารถสนุกไปกับการผจญภัยของกลุ่มหมวกฟางได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในด้านเนื้อเรื่องผมให้คะแนนอยู่ที่ สิบ คะแนนเต็มเลยนะฮะ ด้านเทคนิคการผลิตเรียกได้ว่าใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในงานสร้างมากนะครับ ทั้งในด้านการลำดับเรื่องในด้านของ art style ในซีรีส์ที่มีการนำเสนอในรูปแบบของ costume design นะครับ หรือแม้แต่จะเป็นเรื่องของพื้นเพตัวละครหรือว่าวัฒนธรรมที่อยู่ในเกาะนั้นๆเนี่ยมีการขยายความเข้าใจให้เราได้เห็นภาพว่าถ้ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยเดินทางไปตามเกาะต่างๆเนี่ยวัฒนธรรมธรรมเนียมรูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละเกาะมันก็จะมีรูปแบบที่มันแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าสมมุติว่า One Piece ไม่ใช่เป็นการ์ตูนแต่เป็นนิยายมาก่อนผมว่างานสร้างมันก็ต้องออกมาเป็นประมาณนี้นี่แหละ เพราะว่าเป็นการหยิบนำเอาจินตนาการที่เราไม่ได้เห็นภาพเลยนะครับ มาถ่ายทอดออกมาในรูปแบบที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันนี้นะฮะ แต่มันก็มีเรื่องติดใจเล็กๆน้อยๆนั่นแหละในเรื่องของดีไซน์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น ดีไซน์อย่างตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมติดใจดีไซน์ของตัวละครมนุษย์เงือกครับ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการเอาชุดยางมาใส่ มากเกินไปหน่อยนะฮะ มันทำให้เวลาที่เราได้เห็น detail ใกล้ๆของตัวละครตัวละครนั้นเนี่ย มันรู้สึกว่ามัน มันขัดใจเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่ว่าไม่ถึงขั้นว่าขัดใจมากหรอก รู้สึกว่า มัน มันก็เหมาะสมแหละ ถ้าทำออกมาในลักษณะแบบนี้มันก็ต้องออกมาเป็นแบบนี้แหละ แต่คงรู้สึกว่ามันขัดใจนิดนึง นิดนิดเดียวอ่ะ ถ้าทำให้มันดีกว่านี้เนี่ย ผมว่ามันคงจะออกมาเหมาะสมกว่านี้ด้วยเหมือนกันนะครับ งานด้าน production งานด้านเทคนิคการผลิตผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้า คะแนนนะครับด้านการสวมบทบาทนะครับ เรื่องนี้นักแสดงทุกคนเรียกว่าสวมบทบาทได้ดีมากๆ เหมาะกับตัวละครนั้นมากๆนะครับ มันอาจจะ ดูแปลกๆขาดๆเกินๆไปหน่อยแต่ก็รู้สึกว่ามันเหมาะสมกับการที่นำเอาตัวละครจากในการ์ตูนจากในมังงะเนี่ยออกมาทำเป็นคนแสดงจริงๆก็ออกมาเป็นประมาณนี้นี่แหละเรียกว่าประทับใจทุกๆครั้งนะครับที่ได้เห็นตัวละครเหล่านี้เนี่ยเขาออกมาโลดแล่นอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงของเรานะครับ ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะฮะว่าถ้าสมมุติว่าการมาทำเป็นคนแสดงแล้วยังมีการจับเอา ทั้งหมดที่เป็นตัวการ์ตูนเนี่ยมาใส่เป็นคนแสดงเลยเนี่ยมันคงจะเป็นอะไรที่ตลกมากแน่เลยแต่ว่าในเวอร์ชั่นคนแสดงนี้เขาไม่ได้ทำแบบนั้นครับเขาใส่ใจในเรื่องของการดีไซน์ character ของเขาออกมาอย่างมากเลยมันทำให้หลายๆตัวละครเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นจากในการ์ตูนแน่นอนนะครับแต่ก็มีหลายๆตัวละครที่ถูกตัดบทออกไปนะฮะง่ายๆอย่างแบบ ช่วงแรกๆเลยเนาะอย่างตัวของหัวหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่จะเป็นตัวของอ่าตัวสิงโตที่อยู่ในกลุ่มตัวตลกบาร์กี้นะฮะหรือแม้แต่จะเป็นแบบว่าตัวบอสตัวหนึ่งที่อยู่ในทะเลอีสต์บลูก็คือตัวของดอนครีกอย่างเงี้ยฮะเขาตัดออกไปได้แบบ อื้อหือ ตัดบทตรงนี้ออกไปมันก็อาจจะรู้สึกว่าเออเนื้อเรื่องมันก็ไหลลื่นดีมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นแต่ว่าผมรู้สึกว่าการตัดแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำร้ายตัวละครนั้นๆเกินไปหรือเปล่านะฮะอันนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถือว่าเขาลำดับเนื้อเรื่องออกมาได้เหมาะสมแล้วแหละไม่มีอะไรที่มันมันน้อยเกินไปมันมีแต่สิ่งที่มันพอดีแล้วก็ที่เหลือมันก็คือความเหมาะสมของมันนะฮะบางฉากที่ผมได้เห็นตัวละครบางตัวมันโผล่ออกมาเนี่ยผมก็รู้สึกนะฮะว่า เออเฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าน้ำตาเราคลอได้น้ำตาเราซึมได้ด้วยเหมือนกันนะครับพอมันตัดตัวละครหลายๆตัวออกไปเนี่ยตัวซีรีส์เนี่ยมันอาจจะทำไม่ถึงในจุดจุดนั้นที่ในการ์ตูนเคยมีการกล่าวถึงเอาไว้ก็ได้นะครับส่วนในเรื่องของการ nerf พลังตัวละครเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะของทางซีรีส์ที่ทำออกมาเป็นเวอร์ชันคนแสดงครับคงไม่มีการนำเอาพลังสุดเวอร์ของตัวละครออกมาใช้กันเต็มที่ขนาดนั้นหรอกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจริงๆนะครับด้านการสวมบทบาทด้านการแสดงผมให้คะแนนอยู่ที่เก้าคะแนนเลยครับด้านความประทับใจนะฮะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นคำอุทานที่ผมมักพูดตลอดทั้งเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบโอ้ว้าวเชียดเค หูยมันทำขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยอันนี้คือเหล่าคำอุทานนะครับที่ผมมักจะใส่เอาไว้ในเนื้อเรื่องเวลาที่เราดูรอบแรกทั้งหมดแปดตอนที่เราได้ดูนะฮะทุกฉากที่เราเห็นแล้วว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดจริงๆแล้วก็ความสนุกที่เราได้เหมือนกับเราได้ร่วมผจญภัยกับกลุ่มหมวกฟางจริงๆเนี่ยมันทำให้บางฉากที่ได้ดูพอเขาขยี้ถึงจุดจริงๆเนี่ยน้ำตาของคนที่เป็นแฟนมังงะน้ำตาของคนที่เป็นแฟนวันพีซเนี่ยมันถึงจุดที่มันซึมออกมามันไหลออกมาไม่รู้ตัวจริงๆนะครับด้านความประทับใจไม่มีอะไรพูดเยอะครับให้ไปเลยสิบคะแนนเต็มฮะ ด้านความสนุกนะฮะเรื่องนี้ถ้าใครดูรอบแรกสำหรับคนที่เป็นแฟน One Piece ผมว่าหลายๆคนน่าจะเป็นแบบผมคือดูรวดเดียวครับสนุกจนหยุดดูไม่ได้เพราะว่าตัวเรื่องเนี่ยสร้างความแปลกใหม่แล้วก็น่าหลงไหลและน่าติดตามได้พร้อมๆกันเลยนะครับไม่แปลกใจเลยที่หลายๆสื่อเนี่ยยกให้ One Piece คือซีรีส์ที่แปลงมาจากการ์ตูนที่ดีที่สุดเลยนะครับแต่ว่าก็แอบเสียดายเหมือนกันนะฮะที่ มันมีแปดตอนน่ะผมอยากให้มันมีตอนที่เก้าโผล่ออกมาอีกสักตอนนึงมันจะเป็นการเตรียมตัวสู่แกรนด์ไลน์แบบจริงๆไงแต่ว่าจบแปดตอนมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันขาดอะไรไปนะมันก็จบสมบูรณ์ดีแล้วก็ทุกคนเนี่ยกำลังรวมตัวรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มหมวกฟางได้อย่างดีเลยนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะว่าอีกกี่ปีซีซั่นสองจะโผล่ออกมา ก็เรียกว่าต้อง กลั้นใจรอนะฮะกลั้นใจรอตอนนี้รอบที่สองรอบที่สามกำลังจะตามมาแล้วผมว่านี่คือหนึ่งในซีรีส์ที่ผมไม่ได้ดูรอบเดียวแน่นอนนะครับสำหรับด้านความสนุกผมให้คะแนนอยู่ที่สิบคะแนนเต็มเหมือนกันนะครับรวมๆแล้ว Film Force Review ของเราตัวของผมศิวาให้คะแนน One Piece เวอร์ชันคนแสดง Live Action ของทาง Netflix เรื่องนี้อยู่ที่ เก้าจุดหก คะแนนครับ โดยรวมแล้วนะฮะ One Piece เนี่ยคือซีรีส์ที่เรียกว่าชวนออกทะเลอย่างมากเลย แน่นอนออกทะเลอยู่แล้วฮะเพราะว่ามันเป็นการพูดถึงธีมของโจรสลัดใช่ไหมเพราะงั้นตัวของกลุ่มหมวกฟางเองเขาต้องออกทะเลไปตามหาสมบัติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นซีรีส์หนึ่งนะที่ควรค่าแก่การรอคอยมากๆเลยหลังจากที่เรารอคอยมาอย่างเนิ่นนานนะครับติดตามข่าวมาเยอะแยะตั้งแต่ว่าเอ้ยเขาประกาศว่าจะสร้างมีสคริปต์ออกมานะครับมีการ cast นักแสดงออกมาเนี่ยผมก็ตื่นตาตื่นใจทุกครั้งนะครับที่ได้เห็นว่าเออแต่ละคนเนี่ย cast ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย ตัวซีรีส์เขาทำออกมาแบบไหนผมรู้สึกว่า One Piece คือซีรีส์ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูสักครั้งก่อนตายจริงๆนะฮะมันมันเทียบเท่าได้เลยกับพวก Stranger Things ที่เป็นเรือธงของทาง Netflix นะฮะ Game of Thrones อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันคือซีรีส์ที่เป็น tier top top เป็นซีรีส์เกรด A ที่เราควรจะดูสักครั้งในชีวิตจริงๆนะครับก็อยู่ที่ตัวเราเองนะฮะว่าเราจะมีเวลาดูสักกี่รอบเพราะว่าตัวซีรีส์แรกๆเนี่ยซีซั่นแรกๆเนี่ยเราแน่นอนเราดูซ้ำได้หลายรอบแน่นอนนะครับไอ้รอบที่สองมันอาจจะลดความเซอร์ไพรส์เราลงไปหน่อยนึงแต่ว่าความสนุกเนี่ยผมว่ามันยังคงอยู่เต็มที่อยู่แน่นอนเพราะรอบที่สองเวลาผมดูผมก็จะเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีขึ้นได้เห็นแบบพวกที่เป็น Easter egg มากขึ้นนะครับอย่างน้อยเวลาผมดูหนังผมดูอย่างน้อยสองรอบอยู่แล้วรอบนึงอาจจะดูเป็นรอบแรกในโรงหนังนะฮะอันนี้ก็ดูรอบแรกผ่านไปแล้วรอบที่สองเนี่ยต้องจัดซ้ำแน่นอนนะครับกำลังดูเก็บรายละเอียดอยู่รอบที่สามรอบที่สี่มีมาแน่นอนนะครับก็อยู่ที่คุณแล้วนะฮะว่าจะร่วมมาถอนสมอ กางใบเรือแล้วออกผจญภัยพร้อมกันกับกลุ่มหมวกฟางหรือเปล่านะครับเพราะงั้นคุณผู้ฟังตอนนี้เตรียมตัวเลยนะฮะถ้าใครตัดสินใจอยู่ว่าจะดูวันพีซหรือไม่ดูดีผมแนะนำฮะออกเรือไปตามหาเป้าหมายมุ่งสู่แกนไลน์ไปด้วยกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel